ยินดีต้อนรับกลับสู่ Ms Auto Review และวันนี้เราจะพาไปชมรายละเอียดของ Toyota Hilux Travo Pickup ปี สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งแบบดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัย ได้อย่างลงตัวรุ่นใหม่ นี้พัฒนาลายตระกูล Hilux ให้ก้าวไปอีกขั้นทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะ และความพรีเมียมในการขับขี่ที่ชัดเจนยิ่งขึ้น เริ่มจากภายนอก Hilux Travo ดูบึกบึน และล้ำสมัยกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด Toyota ออกแบบกระจังหน้าใหม่ ให้ใหญ่และกว้างขึ้น พร้อมแต่งด้วยสีดำด้านที่เพิ่มความดุดันไฟหน้าเลดเมทริกซ์ดีไซน์เพรียวและคมพร้อมแนวยาวเข้าหาบังโคลนช่วยให้ด้านหน้ามีความโมเดิร์นโดดเด่น ด้านข้างมาพร้อมซุ้มล้อทรงกล้าม และเส้นสายตัวถังที่ชัดเจน เพิ่มความแข็งแรงล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ช่วยเสริมลุคให้มีมิติมากขึ้นด้านท้ายมีไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ และฝากระบะที่ดูเรียบแต่มีสไตล์ โดยรวมแล้ว ภายนอกรุ่นนี้ให้ความรู้สึกสปอร์ตลู่ลมมากขึ้น แต่ยังคอ สังความแกร่งสไตล์ Hilux อย่างชัดเจน เข้าสู่ภายในห้องโดยสาร Travo มอบความรู้สึกที่พรีเมียมขึ้นกว่ารุ่นก่อนมากวัสดุภายในเป็นแบบ soft touch ในหลายจุดผสานกับโทนสีเข้มที่ดูหรูคล้ายรถ เอส ยู วี มากกว่ารถกระบะทั่วไปไฮไลท์คือหน้าจอสัมผัส สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายการตอบสนองลื่นไหล และใช้งานง่ายมาตรวัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งข้อมูลได้หลากหลายตั้งแต่โหมดออฟโรดจนถึงข้อมูลประหยัดน้ำมันเบาะนั่งนุ่ม และรองรับสรีระดีออกแบบมาให้เหมาะกับการเดินทางไกล พร้อมตัวเลือกเบาะหนังในรุ่นสูงพื้นที่ห้องโดยสารเพิ่มขึ้นทำให้ผู้โดยสารต่อ ด้านหลังนั่งได้สบายยิ่งขึ้นฟีเจอร์ต่างๆ เช่นปุ่มสตาร์ทอัจฉริยะระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้น พอร์ต ยู เอส บี ซี หลายจุดและแท่นชาร์จไร้สายช่วยให้ตัวรถใช้งานได้สะดวกสบายมากขึ้น ด้านสมรรถนะ Hilux Travo ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงความทนทานแบบฉบับโตโยต้าแต่เพิ่มพละกำลังให้มากกว่าเดิมเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ สองจุดแปด ลิตรปรับปรุงใหม่ ให้กำลังดีขึ้น และเร่งได้ลื่นไหลรวมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดที่ปรับจูนมาอย่างดีในด้านออฟโรดก็ทำได้ยอดเยี่ยมด้วยระบบควบคุมการยึดเกาะที่ดีขึ้นช่วงล่างที่แข็งแกร่งกว่าเดิม และโหมดการขับขี่หลาย รูปแบบช่วยให้ลุยทรายโคลนหรือทางหินได้สบายพวงมาลัยแม่นยำขึ้นระบบเบรกมั่นใจ และอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ก็ถือว่าอยู่ในระดับดีสำหรับรถกระบะกำลังสูงรุ่นนี้ สำหรับราคาโตโยต้า